คู่ขนานไปกับที่เชียงของก็ตั้งทีมในเรื่องของการ search จากเชียงของขึ้นมาแก่งไก่ จากห้วยลึกขึ้นมาเชียงของ ถ้าใครอยู่ในพื้นที่จะเห็นภาพนะครับ เพราะว่า แม่น้ำโขงง่าย มันไหลลงทางเดียวหมด ถ้าเราง่ายๆเราก็ไปตั้งป้อมใดป้อมหนึ่งแล้วก็รอ รอน้ำโขงพัดมาเท่านั้นเอง อย่างนั้นเราไม่ได้ เราต้องการที่จะเจอโดยเร็วที่สุด ฉะนั้นตรงนี้อยากให้เห็นภาพว่าทั้งเชียงแสนเชียงของเชียงแสนวันนี้ทำอะไรให้ได้ภารกิจไหน ให้สแกนแล้วก็คอมพิวแค่ไหน นะครับ ส่วนเชียงของสอดรับตรงไหน แล้วก็ ถ้าสมมติวันนี้ไม่เจอก็ต้องไปเน้นหนักที่เชียงของในวันพรุ่งนี้
คู่แรกให้ทำการเสิร์ชกลับมานะครับ จากหาดบ้าย แล้วมาแล้วมา เฝ้าสังเกตการอยู่ที่บริเวณวัดศพยาบนะครับ จุดจุดคลอดของมันนะครับ มันจะมีจุดคลอดอยู่ นะครับรอ เฝ้าตรวจตรงนี้นะครับ พอชุดคู่ที่สองออกไปเนี่ยเขาจะเสิร์ชไปเรื่อย ไปจนแตะ ไปจนแตะคู่ที่หนึ่งนะครับ พอแตะคู่หนึ่งเสร็จเสร็จแล้วเสิร์ชกลับนะครับ เสิร์ชกลับมา แล้วให้มาเฝ้าตรวจบริเวณตั้งแต่ท้ายดอนครับ หาจุดทำเลนะครับ เพื่อสังเกตที่วัตถุที่จะไหลผ่านนะครับ เสิร์ชกลับมานะครับ เพื่อมาวางตรงนี้นะครับ
ผมคิดว่าโอเคแล้วล่ะแต่เบอร์หนึ่งก็บอกไปเมื่อตอนเย็นว่า พื้นที่มากขึ้นน้อย ปิ่มปิ่มหรือเต็มที่หรืออะไรลักษณะนี้ถ้าเต็มที่เราต้องตรวจสอบ ขอนไม้หรือไม่อะไรไม่หรือ ถ้าสงสัยต้องเข้าชาร์จทันทีอย่าให้มัน ผมบอกแค่นี้คืออย่าให้มัน เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นเต็มที่ไง ในในความคิดของผมนะ มันอาจจะปล่อยผ่านไปแล้วก็แล้วก็ พยาบาลของเรานะครับกู้ภัยเตรียมอุปกรณ์ของกู้ภัยถ้าเจอจะทำยังไง นะจะเก็บยังไงส่วนถ้าเจอแล้วปุ๊บไม่ต้องวิ่งมาเดี๋ยวรถไปวิ่งไปรับที่ ที่บริเวณเจอแต่ต้องไปกับผม ไปที่เรือซ็อกอาร์เรือใหญ่กับผมนะครับเตรียมไว้กันนะครับเรื่องกู้ภัย ส่วนนักข่าวจะไปเก็บภาพรายละเอียดเดี๋ยวถ้ามาแล้วจะไปก็รีบไปเพราะว่าซ็อกอาร์จะเป็นเรือที่ออก ไม้สุด
นะครับ ลักษณะการตกของเขาเนี่ยเขาจะตกริมนะครับ เขาจะถูก ถูกไหลและถูกแทงมาอยู่แนวริมตลอดนะครับ อ่าเมื่อคู่ทุกคู่นะครับ เมื่อผ่าน เมื่อผ่านตรงตรงจุด
ครับ เอ่อเห็นว่ามีมีแม่ของน้องใช่ไหมฮะที่ได้ติดต่อมาทางเพจ ของกู้ภัยใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ครับเป็นเป็นลักษณะไหนฮะน้องเขา คือ ครับ
ค่ะ ตอนแรกแม่แกก็ทักส่งสติกเกอร์เป็น รูปหน้าเสียใจมาอย่างเงี้ยค่ะ ทางกู้ภัยก็เลย ถามไปประมาณว่ามีอะไรให้พวกเราช่วยไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเขาไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมแค่แค่พิมพ์มา
ยัง ค่ะ คือแกดูไลฟ์สดของทางกู้ภัยที่ไลฟ์สดวันก่อนที่ทำการค้นหาอยู่
ครับ
ที่ริมแม่น้ำนะคะ คืนวันเกิดเหตุนะคะ แล้ว
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็ ถามมา พวกหนูก็ทักไปทักไปถามประมาณว่า
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้น้องที่ที่หายไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมครับเขาส่งมาให้ดู
แล้วคุณ อันนี้พวกหนูส่งไปถามว่าคนนี้ใช่ไหมที่เป็นลูกของคุณแม่ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เดี๋ยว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  คืออันนี้แม่แม่ของน้องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้เขาเขาเขาส่งคลิปมาให้จากฝากจากฝั่งลาวนั่นนะ
ใช่ค่ะ ส่งมาทางเพจ Facebook ของกู้ภัยค่ะ
อ๋อครับคือเขาไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมเขาร้องไห้อย่างเดียว
ค่ะ เขาบอกเขาพูดไม่ได้ เขาพูดไม่ออกอะค่ะ เขาเสียใจค่ะ
อืม ครับวันที่ไปเล่นน้ำกันเนี่ยคือคิดยังไงอ่ะ
คืออากาศร้อนครับ แล้วก็เล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วครับ
อืมคือว่ายกันประจำทุกอาทิตย์หรือว่ายังไง
บาง ทุกอาทิตย์ครับ
แล้ว แล้วแต่โอกาส
ครับ แล้วแต่บางวันถ้าอากาศร้อนก็เล่นครับ
คือวันนั้นอากาศร้อนใช่ไหม
ครับร้อนครับ
อืม ลงไปเล่นกันกี่คนครับ
แปดครับ
แปดคน แล้วยังไงต่อฮะ
แล้ว คือ น้องเขาเป็นคน เล่นก่อนครับเป็นคนโดดน้ำเป็นคนแรกครับ แล้ว
นำหน้าไปเลยอย่างนั้น
นำหน้าไปก่อนครับ แล้วพวกผมก็ โดดน้ำไปตามเล่นไปกันปกติแต่ พวกผมไปถึงว่ายน้องว่ายน้ำไม่ เป็นด้วยครับไม่แข็งพอ
อืม
น้องเขา น้ำพัดน้องเขาไปยืนเกาะข้างหลัง ไม้ครับ
อืม
แล้ว พวกผมไปถึงไม้ผมถามน้องว่า ไปทำไมตรงนั้นแล้วน้องบอกว่าน้ำมันแรง เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวครับน้องก็ละน้ำพัดน้องออกข้างนอกครับ แล้ว น้องก็พูดว่าช่วยด้วยครับ แล้วพวกผมแล้วมีน้องคนหนึ่งไป ก็ไปช่วยครับแล้วผมก็ตามไปคนที่สอง แล้วมีพี่ตามมาอีกคนหนึ่งครับ
แต่ก็ช่วยไม่ทันไง
ครับ
ครับแล้วก็น้องก็จมหายไปเลย
ใช่ครับ
ครับแล้ววันนั้นไปไหนกันมาที่ก่อนที่จะไปเล่นน้ำ
พวกผมไปตกเบ็ดครับส่วนน้องไปหักรับจ้างหักข้าวโพดครับ
อ๋อครับคืออากาศมันร้อนก็เลยลงเล่นน้ำกันว่างั้น
ใช่ครับ
ช่วงกี่โมงอะที่ไปเล่นกันนะ
ห้าโมงครึ่งประมาณนะครับ
อืม ก็รู้ไหมว่าน้ำมันขึ้นเชี่ยว
รู้ครับ แต่เล่นกันประจำครับไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ครับ
อืมเสียใจไหมที่ขาดเพื่อนไปคนหนึ่ง
เสียใจครับ
คือ เรียนคนละชั้นใช่ไหมแต่สนิทกัน
ครับ เป็นน้องเขาเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งครับ
อืมคืออยู่ในกวนว่างั้นฮะ
ครับ เล่นด้วยกัน ตั้งแต่เด็กครับ